สวัสดีครับสายดนตรีมิวสิคครับ ใครอยากได้ OM Morris รุ่นสูงๆเอาไว้เล่นบ้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ซีรีส์ตัว M เห็นไหม โลโก้จะแตกต่าง รุ่นนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้ มันจะคัดสรรพวกเนื้อไม้ดีๆทั้งนั้นเลยเอามาทำนะครับผม สวยแล้วก็เนี่ยซีรีส์เนี้ยคนแล้วก็ลูกบิดจะเป็นลูกบิดโกโตะด้วยนะครับผม เป็น ลูกบิดจะเป็นซีรีส์ของตัว M เห็นไหม เนี่ย รุ่นเนี้ยทุกซีรีส์เลยคัดสรรเนื้อไม้ดีๆทั้งนั้นเลยมาทำนะครับผม โอเคสายที่ติดมาน่าจะเป็นสายเบอร์10คือเดี๋ยวผมจะแถมสายให้ไปชุดหนึ่ง แล้วก็สายตัวนี้ผมยังไม่เปลี่ยนให้ลองเล่นดูก่อนบางทีสายมันติดมากับที่ญี่ปุ่นอ่ะบางทีมันอาจจะดีกว่าสายที่ผมเปลี่ยนให้นะครับผมเสียงดีมากถ้าพูดถึงว่าตระกูล OM อ่ะผมว่า Morris ซีรีส์เนี้ยผมว่าดีสุดแล้วนะ <laughs> ดีกว่าเมื่อก่อนผมจะมี MF 201ที่ผมขายให้น้องมันไปตัวนั้นเสียงดีแล้วนะแต่ว่าเจอตัวนี้เสียงดีกว่าตัวนั้นอีก เดี๋ยวฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง ใครที่ตัวเล็กๆนะครับผมอย่างผมมาเล่น OM อยู่แล้วเล่นในวงเล่าผมเล่น OM อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมสูง 165 ใครที่ตัวเล็กๆหรือว่ามีลูกที่กำลังเริ่มเรียนอยากให้ลูกได้กีตาร์ดีๆเอาไว้เล่นนะครับผม ตัวนี้เลยหิ้วให้เขาไปได้เลยนะครับผม เราลองฟังเสียงกันดู เล่นดีมาก ตัวนี้คอเล็กด้วย คอเล็กมากนะครับผมเล่นดีเลยใครที่เนี่ยเด็กๆที่กำลังเริ่มเรียนหากีตาร์ดีๆให้เขาเล่นน่ะตัวนี้เลย โอ้เสียงดีมาก เล่นเพลินดี <laughs> แจ๋ว คุ้มค่ากับราคาของ Morris จริงๆ Morris ทำกีตาร์ออกมาค่อนข้างที่จะดีมากจริงๆดีเลยแหละผมเองครับผมชอบ Morris อยู่แล้วนะครับผมถ้าเป็นพวกงานวินเทจนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม กีตาร์เสียงดีกีตาร์ดีเล่นก็ไม่น่าเบื่อต่อให้เราเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นคือได้จับตีคอร์ดยังไงมันก็ไม่น่าเบื่ออันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับผมถ้าได้กีตาร์ดีๆเล่น เนื้อเสียงไม่ได้ใสโดดเนื้อเสียงอุ่นๆ เบสนุ่มมาก ไม่แน่ใจว่าฟังผ่านโทรศัพท์มันจะฟังออกหรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเนื้อเสียงคุ้มครับคุ้มค่ามากนะครับผม แล้วก็เป็นรุ่นสูงด้วยตัวนี้ MF401 นะครับผมตัวนี้ Japan นะบอกไว้ก่อนเนี่ยซีรีส์นี้น่าเก็บมากเลยเกือบทุกตัวเลยนะครับผมที่ผมขายไปเนี่ยแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ OM มันจะนานๆมันจะมีหลุดเข้ามาส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก Dreadnought จริงๆอ่ะทรง OM อ่ะเสียงถ้าเป็นซีรีส์นี้นะเสียงจะดีกว่า Dreadnought อีกนะครับผมเนื้อเสียงใครที่ชอบเนื้อเสียงแบบอุ่นๆย่านนุ่มๆตัวนี้เลย มา เรามาดูสภาพกันต่อ ลายไม้ตรงหัวสวยมากนะครับผมนี่เป็นโคโรนะครับผมโคโร rosewood ซีรีส์นี้มันจะเป็นตัว M อยู่ข้างบนนะครับผมเป็นซีรีส์สูงนะครับแล้วก็ลูกบิดจะเป็นโกโตะนะครับผมตัว M สวยตัวนี้สวยเลย สภาพค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสภาพสวยนะครับผม ด้านหลังจะเป็นมอฮอคนะครับผมนี่ผมชอบมากเลยกีตาร์เก่าๆที่ <laughs> มันตัดเส้นผ่าศูนย์กลางแบบนี้แต่ที่จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นแหละเล็กๆน้อยๆทั่วไปอ่ะลูกค้าก็ลองดูไปด้วยนะครับผม แต่ที่จะเป็นพวกขนแมวมองยังไงเห็นชัดเอ่ย สวยสวยครับตัวนี้สวย เมื่อกี้ผมเห็นอยู่มันจะมีรอยกระเทาะแลกเกอร์แค่ล็อกแค่แลกเกอร์นะเห็นไหมตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวตรงนี้เห็นไหม แค่นั้นเองนะครับผมจริงๆจริงๆอ่ะมองแทบจะไม่เห็นเลยแต่ผมก็พยายามไล่ดูว่ามันมีตำหนิตรงไหนเพื่อที่จะได้เอามาบอกกันนะครับผมเราขายของเราไม่มีปิดกันเนี่ยริ้วรอยพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆทั่วไปประมาณนี้ ข้างๆสวยเลยนะครับเป็นโรสวูดนะครับผม นี่ เพราะว่าตัวนี้ไม้หลังเขาจะใช้เป็น น่าจะเป็นมอฮอคผมไม่แน่ใจแต่ด้านข้างจะเป็นโรสวูดลูกค้าลองดูลายไม้เอานะครับ อ่ะ นี่เห็นไหมบางทีมันแปะลายไม้มาเอาไม้หยิบไม้มาประกอบ มันมีแต่ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยรุ่นนี้ผมเจอมาหลายตัวแล้ว ข้างหน้าสวยเลยต่างฟ้าเลย ก็เต็มที่ก็จะเป็นพวก pickguard เลื่อนนิดๆหน่อยๆอย่าไปซีเรียสมันกีตาร์มือสองหลายสิบปีมันก็เป็นบ้างแล้วก็ตรงขอบพวก binding อ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่ามันลอกนิดๆมันพองนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผม แค่นี้เองนะครับเนี่ยขาวๆเห็นไหมเล็กๆน้อยๆนิดเดียวนิดเดียวนะครับผม โอเคคอเล็กมากเลยเด็กๆเล่นได้เลยนะตัวนี้คือ Morris มาตรฐานคอเขาดีกว่าเยอะมากอันนี้คือเรื่องจริงเลยสำหรับผมนะ ตัวนี้ 6,500 นะครับผมเป็นซีรีส์สูงนะครับผมท่านใดสนใจทักแชทปิดได้เลยนะครับผม โอนเต็ม180เก็บปลายทางก็250เหมือนเดิมกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผมเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยใครสะดวก add ไลน์ก็ add ไลน์มาได้เลยเบอร์084ตามที่ลงไว้ให้ถ้าเจอใน YouTube ถ้าจะสั่งซื้อ add ไลน์เข้ามาหรือไม่ก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับผมโอเคฝาก OM สวยๆตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันขนาดเท่าไหร่นะน่าจะประมาณ38หรือเปล่าผมไม่แน่ใจกำลังดีเลยกำลังดีผมมาเล่นผมสูง165เนี่ยผมเล่นใน OM กีตาร์ที่บ้านผมมีแต่ OM เวลาเล่นในวงเล่า <laughs> ตัวนี้ผมก็เคยมีนะบอกไว้ก่อน แต่ลูกค้าขอซื้อไป เสียงดีมาก โอเคฝากด้วยครับสวัสดีครับ